กลับมาที่โจทย์ตัวอย่างข้อที่ 5 นะครับรายการฟิสิกส์วันละข้อกับพ่อถูนะครับ บางครั้งอาจจะมีเสียงรบกวนจากภายนอกนะครับไม่ได้อยู่ในห้องทำงานนะครับ ก็อยู่ใน สถานที่ที่เปลี่ยนไปนะครับ แต่อยู่ที่ไหนก็พยายามทำคลิปนะครับ วันละข้อเป็นอย่างน้อยนะครับเอานี้พบกับ ข้อที่ 5 นะครับ โจทย์บอกว่ากลิ้งลูกบิลเลียดมวล 0.2 กิโลกรัมไปบนพื้นถนน ซึ่ง มีสัมประสิทธิ์ความเสียดทาน 0.2 ด้วยความเร็ว 4 เมตรต่อวินาทีนะครับอยากทราบว่าลูกบิลเลียดกลิ้งไปได้ไกลเท่าไหร่นะครับ ข้อนี้ก็ เริ่มต้นที่การวาดภาพประกอบนะครับ สมมุติว่ามีพื้น นะครับอยู่แห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็มีลูกบิลเลียดนะครับกลมๆลูกบิลเลียดนะก็ เคลื่อนที่ไปด้วยอัตราเร็ว 4 เมตรต่อวินาทีนะครับ ก็มีความเร็วต้น เท่ากับ 4 เมตรต่อวินาทีนะครับ ก็จะ เคลื่อนที่ไปด้วยความเร็วต้น เท่านี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าไม่มีแรงภายนอกมากระทำนะครับตอนนี้ก็บอกว่า เนื่องจากพอมาเจอตรงนี้ปั๊บมี สัมประสิทธิ์ความเสียดทานเป็น 0.2 หมายความว่ามันจะมี แรงเสียดทานคอยต้านนะครับ ดังนั้นขอ วาดสัญลักษณ์แรงเสียดทานตรงนี้นะครับ สมมติว่ามีแรงเสียดทานคอยต้าน พอเจอแรงเสียดทานปั๊บก็จะเข้าสู่กฎข้อที่ 2 ของนิวตันเหมือนเดิมนะครับ แรงลัพธ์ก็จะทำให้วัตถุเนี่ยเคลื่อนที่ด้วยความเร่งอาจจะเร็วขึ้นหรือช้าลงนะครับ แต่ในข้อนี้ ช้าลงแล้วก็บอกว่าไปได้ไกลเท่าไหร่ หมายความว่ามันกลิ้งกลิ้งไปสักพักหนึ่งมันก็จะหยุดนั่นเองนะครับ สมมุติว่ามันมาถึงตรงนี้ แล้วหยุดนะครับคำถามถามว่า จะกลิ้งมาไกลที่สุดเท่าไหร่นะครับ ก็คือถามว่าตัว s ตรงเนี้ยเท่ากับเท่าไหร่นั่นเอง นะครับข้อนี้ถ้าจะใช้วิธีคำนวณโดยใช้เรื่องของพลังงานจลน์แล้วก็บอกว่าตรงเนี้ยมันก็จะมี พลังงานจลน์อยู่นะครับ มีมวลมีความเร็วก็จะมีพลังงานจลน์เป็น ek1 นะครับหลังจากนั้นก็มีแรงมากระทำปั๊บ พลังงานจลน์ก็จะลดลงลดลงลดลงเรื่อยๆ จนตรงนี้มีความเร็วเป็น0หรือพลังงานจลน์เปลี่ยนแปลงไปเป็น ek2 นะครับพลังงานจลน์ที่เปลี่ยนแปลงไปก็จะมีค่าเท่ากับงานที่ทำก็คือ F คูณกับ S นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็เริ่มที่ งานเนื่องจากแรงต้าน มีค่าเท่ากับเดลต้า EK นะครับ ซึ่งก็เท่ากับ EK 2 ลบด้วย EK 1นะครับ EK 2ก็1ส่วน2 m v กำลัง2 EK 1ก็1ส่วน2 m u กำลัง2นะครับ ทีนี้งานเนื่องจากแรงต้านนะครับ W ก็เท่ากับ F คูณ S นะครับ F แรงเสียดทาน ทีนี้ ย้อนกลับไปที่ F แรงเสียดทานมันหาจาก mu คูณด้วย n นะครับ ในที่นี้วัตถุอยู่บนพื้นราบเฉยๆ เพราะฉะนั้นค่า n ก็จะเท่ากับ mg เพราะฉะนั้นแรงเสียดทานก็จะเท่ากับ mu mg นั่นเองนะครับ ตรงนี้แทน mu mg คูณด้วย s เข้าไปนะครับ จากนั้นก็แก้สมการเพื่อที่จะหาตัว s นั่นเองนะครับ แทนค่าเข้าไปมิวในที่นี้โจทย์บอกว่า 0.2 นะครับก็แทน 0.2 เข้าไป m 0.2 กิโลกรัมเช่นเดียวกันนะครับ g แทน 10 เข้าไป s ก็ค้างไว้นะครับ เนื่องจากความเร็วปลายตรงนี้เป็น0นะครับเพราะฉะนั้นพจน์นี้แทนค่าไปมันก็จะเป็น0นั่นเองนะครับขอไม่แทนค่าแล้วกันดังนั้นมันก็จะเหลือลบเศษ1ส่วน2คูณ 0.2 คูณด้วย u ก็คือ 4 ยกกำลัง2นะครับ แก้สมการ ย้าย 0.2 ไปฝั่งโน้นนะครับย้ายไปตัด 1 อัน ต่อไป 0.2 คูณ 10 ฝั่งนี้ นะครับซ้ายมือ 0.2 คูณ 10 ก็ได้ 2 2 s นะครับฝั่งนี้ 2 ไปตัดกับ 4 กำลัง2คือ 16 นะครับเหลือก็จะเหลือเท่ากับ8เพราะนั้นหา s ย้าย 2 ไปฝั่งนู้นนะครับ8ส่วนก็เท่ากับ 4 เพราะฉะนั้น ลูก บิลเลียด จะไปได้ไกล 4 เมตรนั่นเองนะครับก็เป็นคำตอบสำหรับข้อนี้ ก็ประมาณนี้ นะครับคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ